เฮ้ย ฉันแต่งเยอะไปไหม
อืม คือจะบอกว่าสมัยนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยจะลุกขึ้นมาแต่งหน้าเนี่ยเป็นเรื่องปกติเธอ เธอเห็นดาราเคป๊อปไหมที่พรีเซนเตอร์ของ Lily by Red เห็นปะทับปากแดงเลย
ใครอยากได้ลุคแบบนี้ ตามไปดูกัน
อย่าลืมกด subscribe นะตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ Jena Jena Makeup นะคะ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube Channel นะคะ ตามไปดูกันเลย จีน่าก็เตรียมผิวให้กับออฟแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าได้เห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าผิวของออฟจะมีพวกรูขุมขนนิดนึงที่ค่อนข้างกว้าง จีน่าจะใช้ตัวนี้ค่ะ Makeup Forever นะคะ Step วัน Equalizer นะคะ ทาเฉพาะตรงที่เป็นจุด จุดที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนนะคะ ไม่จำเป็นต้องทาทั่วหน้า พวกเนี้ยมันเป็นลักษณะแบบไปอุดรูขุมขนให้มันตื้นขึ้นนะคะ แล้วผิวหน้ามันก็จะได้เรียบเวลาลงรองพื้นมันก็จะได้ดูแบบผิวเรียบอะค่ะ ถ้าคุณทาทั่วหน้า
เป็นสิวง่าย
ถ้าคุณทาทั่วหน้า
เป็นสิวง่าย
ก็จะทาตรงจมูกนิดนึง
อย่าทำแรงนะเจ๊
ได้ทำไม
จมูกเพิ่งซีรีส์ใหม่ <laughs>
ฮัลโหล
ใครสนใจศัลยกรรมจมูกเชิญได้ที่ศิลพลคลินิกนะคะ <laughs> ถ่ายของ tie-in
นะคะ ขายของ tie-in อ่ะเดี๋ยวลิงก์ขึ้นให้ค่ะ
<laughs> ทาแล้วรู้สึกเบามาก
รู้สึกเบา
เหมือนเราไม่ได้ทาอะไรเลยอะ
ต่อไปก็จะลง primer ให้หน้าสว่างใช้ตัวนี้ค่ะ Luna Soul Skin Modeling Control Base เวลาลงพวก primer นะคะก็คือแต้มห้าจุดอย่างนี้ สังเกตว่าหน้าเขาจะหน้าออฟจะดูสว่างขึ้นแล้ว
มันทำให้ผิวสม่ำเสมอขึ้นเนาะ
อืมใช่ใช่ทำให้ผิวสม่ำเสมอแล้วก็หน้าดูแบบว่า
ใช่ ดู
ออร่าพุ่ง เดี๋ยวขั้นตอนการลงรองพื้นจีน่าจะใช้ตัวนี้ค่ะ Makeup Store Sculpt Excellent นะคะว่าเราเราแต่งผู้ชายเราไม่แต่งฉ่ำหรือเธอชอบฉ่ำมัน
ไม่ไม่
มันก็ไม่ควรฉ่ำเนอะเพราะว่าแต่งหน้าผู้ชายควรจะ
เดี๋ยวโป๊ะ
สังเกตนะคะพี่จีน่าจะใช้สีรองพื้นที่ไม่ได้เป็นสีเดียวกับผิวของเขาแต่ว่าจะ สีค่อนข้างเอ่อคล้ำกว่าสีจริงอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาปรับกันทีหลังในเรื่องของไฮไลท์และ shading นะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะแต่งหน้าให้มันดูขาวจนแบบโบ๊ะเดี๋ยวมันจะดูโป๊ะอะค่ะมันจะดูรู้ว่าแบบว่าหุยผู้ชายคนนี้แต่งหน้ามา
แต่งหน้ามา
จีน่าใช้ตัวนี้ค่ะ Sheer Finish Press Powder นะคะของ Bobbi Brown เลือกใช้สี Pale Yellow นะคะ คือเวลาแป้งที่แบบเอาไว้เซตรองพื้นใช้สีที่สว่างกว่าหน่อยนะคะ จุดแรกที่เราจะต้อง shading เลยก็คือจุดนี้นะคะ เราจะสร้างกรอบหน้าให้เป็นอ้ำพัชราภานะคะ แพงแพงแอร์ shadow โอ้
หัวฉันจะไม่ล้านแล้ว
กรอบดาบอ้ำพัชราภามาแล้วนะคะดูนะคะ
ดีมาก
โอ้โลด
ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อซื้อตามหน่อย
มามองเลยค่ะ
เราไม่ต้องไปปลูกผมที่ไหนแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ shading ตรงบริเวณกรอบหน้าแล้วจีน่าจะใช้ตัวโบรอีกนะคะของน้องชาย ตรงจรแล้วก็มาตรงถึงมุมปากอันเนี้ย
ก็คือถ้าเราถ้าเราแต่งหน้าตัวเองเนาะเราไม่รู้ว่าเราจะเฉดตรงไหนเราก็ดูดปาก
ดูดปากดีค่ะดีค่ะ
ดูดอย่างอื่นได้ไหม <laughs> ดูดน้
ตามมาสิบแปดค่ะตามมาสิบแปดน่าจะ shading จมูกนะคะก็จะยังใช้โบรอิทเหมือนเดิมนะคะก็จะใช้สองสีนี้คู่กันนะคะ เริ่มจากตรงที่เป็นปลายจมูกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย ไล่ขึ้นไป ไล่ตามแนวกระดูกตรงนี้นะคะแต่จีน่าไม่แนะนำให้สูงขึ้นมาจนถึงหัวคิ้วแบบนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูเหมือนแบบโหจมูกเธอเป็นแท่งหรอเพราะเพราะว่าเงามนุษย์ที่เกิดขึ้นจริงๆมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนรู้ก่อนว่าแปรงมีสองแบบนะคะคือแปรงอันที่เป็นหัวใหญ่ๆอันเนี้ยคือด้ามแปรงมันจะเป็นแบบขนมันจะค่อนข้างแบบ ขนมันจะแบบฟูๆอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยจะได้ลุคที่เป็นคิ้วแบบฟุ้งๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแปรงแบบอันเนี้ยหัวตัดที่เป็นแบบเล็กๆแบบเนี้ยมันก็จะได้แบบเหมือนเอฟเฟกต์ที่เป็นลักษณะเหมือนแบบลายเส้นคมกริบซึ่งผู้ชายเราไม่เขียน คิ้วแบบเป็นเส้นคมกริบอยู่แล้วฉะนั้นจีน่าจะไม่ได้ใช้ตรงนี้หรืออาจจะใช้แบบสกิดตรงหางหางปลายที่มันดูแหลมๆแต่ว่าโดย
คม
majority แล้วอ่ะจะใช้แปรงจะใช้ จะใช้แปรงตัวนี้นะคะเพื่อจะได้ลุคที่แบบว่าคิ้วแบบฟุ้งๆนะคะ ก็จริงๆจีน่าจะใช้ผสมกันระหว่างสีนี้กับสีนี้ด้วยนะคะถ้าเป็นสีอ่อนๆก็จะใช้บริเวณที่เป็นแบบข้างบนข้างบนตรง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 สันคิ้วตรงนี้ค่ะเพราะว่าถ้าใช้สีเข้มเดี๋ยวมันจะดูเป็นกรอบเกินไป
จริงๆไม่ต้องเขียนเป็นกรอบ เขียนตามเส้นของ
ตามเส้นของขน
ใช่ตามคิ้วของคิ้วเขาเลยไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปอะไรเลย
ใช่ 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 แต่ว่าจะใช้จะใช้สีตรงนี้สีอ่อนๆตรงนี้ตรงบริเวณตรงนี้มากกว่า ตรงบริเวณนี้ที่ขนคิ้วเขายาวไม่ถึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคิ้วสระอีอะค่ะหัวคิ้วแบบบาง ตรงกลางคิ้วแบบหนาอย่างเงี้ย ก็เลยต้องเติมตรงนี้ ก็เลยต้องใช้สีอ่อนๆเติม
มัสคาร่ายี่ห้อนี้ Maybelline
จริงๆจีน่าก็ใช้อันนี้ปัดขนคิ้วตัวเองอยู่
แต่ว่าประเด็นก็ใช่แต่ว่าสีดำดำหรือน้ำตาลก็ได้ได้หมดนะครับ
สีน้ำตาลใช่ไหม ต้องสีน้ำตาล อืม
แต่ว่าสิ่งที่ที่ออฟใช้ออฟไม่ใช้แบบที่ของมันใหม่นะใช้ของที่มันแห้งแล้วเห็นไหมฮะแห้งทำให้ ขนคิ้วเราดูหนาขึ้นสองเรียงคิ้วขนคิ้วให้สวย
อืม
เพราะว่าอาจจะสังเกตว่าตอนนี้คิ้วว่ามันไปคนละทิศคนละทางให้มันดูให้มันดูเห็นไหมข้างที่ปัดกับข้างที่ไม่ปัด
โว้ ว มัน โอ้โอเคสวยสวยขนที่มันตั้งๆขึ้นนะคะ มันจะทำให้หน้าเขาดูยาวขึ้นด้วยอืมดูหน้าหน้าเรียว
อืมดูหนาขึ้นดูดูข้าง ดูข้างที่ปัดกับไม่ปัดอะต่างกัน
อืม อืม จริงๆ ผู้ชายบางคนอาจจะไม่ต้องทาตาก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่ออฟอะตาเขาเล็ก แล้วก็สั้น แล้วก็เป็นแบบตาโบ เอ่อ มีแบบเบ้าตาเยอะชัดเจนเนี่ย ตรงนี้เป็นกระดูกสีดำ มันเลยดูทะมึนทะมึน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทาอายแชโดว์ที่เน้นใช้สีที่ทำให้ตาเขาดูพุ่งออกมาดูสว่างขึ้นนะคะ จีน่าเลยใช้สีนี้ประมาณนี้
และที่สำคัญ
อ๋อ ที่สำคัญ
ห้ามที่มี shimmer เด็ดขาดนะครับ
ถูกต้อง เออ สาวแตกค่ะ สาวแตก
ต้องเป็นสี matte เท่านั้นนะ
ใช่ ต้องเป็นสีแมท
เห็นไหมสองข้างต่างกันเลยไหมครับ เห็นไหมฝั่งหนึ่งจะดูสว่างแล้วก็มีเนื้อขึ้น
เออ
อีกฝั่งหนึ่งก็คือมันจะหลุบกระดูกใช่ใช่มันดูสว่างขึ้น
ก็ยังเป็นกระก็เป็นกะโหลกกะโหลกอืม โอเค ต้องพุ่งแบบนี้นะ พุ่งเบอร์นี้เลยนะ ด้วยความที่ตาเขาเล็ก เพราะฉะนั้นเราทำให้ตาเขาดูโตขึ้น เป็นเจลอายไลเนอร์ จีน่าใช้สีน้ำตาลนะคะ คือที่ คือเวลาทาให้ทา inliner นะ ตรงบริเวณแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ waterline อะ
ใช่ waterline
ไม่ได้สูงขึ้นมาจนถึงหนังตานะ ทาข้างในตา
ใช่
เป็นของ Urban Decay นะคะ Naked Afterglow ใช้สีนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสีนี้สว่างเกินไปค่ะ เดี๋ยวจะดูโป๊ะ แต่ว่าต้องเบามือมากเลยนะ เนี่ยต้องเบามือมากเลยนะคะจีน่าจะใช้แปรงนะคะ ไม่ใช้มือปาดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้มือปาดเดี๋ยวมันจะหนักเกิน แล้วก็ตรงหน้าผากนิดนึงนะคะ แต่ต้องบอกนะคะว่าผู้ชายเนี่ยให้ใช้แปรงนะ อย่าใช้มือ เพราะว่าถ้าใช้มือเนี่ยโอ้โหหน้ามันจะพุ่ง เดี๋ยวมันจะดูเป็นผู้หญิงเกินนะคะ
ถ้ามันมันสว่างเกินแล้วก็แก้โดยการใช้แป้งเค้กทับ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 กัน
อืมทาทับ
อยากจะแนะนำผู้ชายหลายๆคนที่ดูคลิปนี้เนาะสามารถแต่งตามถ้าสมมติว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่
อืม
อ่าไม่รู้ถ่ายรูปแคปหน้าจอของพี่จีน่าไว้แล้วก็ไปซื้อตามกันได้เนาะ
อ่า good idea
หรือถ้าแต่งตามไม่ได้ต้อง say hello
Say hello ดี เอ็ม inbox มาได้เลยนะคะจีน่ารับสอนแต่งหน้านะคะ หรือว่าโทรมาให้จีน่า
ไปแต่งให้ถึงบ้าน
ไปแต่งหน้าให้ถึงที่บ้านได้เลย โอเคค่ะ เราเจอกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe subscribe นะคะ
บ๊ายบาย
จีน่าจีน่าจีน่านะคะ โอเค
แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
bye bye สวัสดีค่ะ